ก็เป็นส่วนที่จะจุดประกายทำให้คนรุ่นหลังนั้นหันมา
เนื้อหาบางส่วนของคอลัมน์เรื่องเล่าจากปลายด้ามขวานที่ออกอากาศทางไทย
อนุรักษ์ป่าที่ยังคงอยู่
PBS เวลา 19 นาฬิกาวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งมีเรื่องราวของตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องทำให้นายสุกรีประเสริฐดำครูโรงเรียนเบตงวีระราชประสานในฐานะแหล่งข่าวที่ให้สัมภาษณ์เรื่องการใช้ศิลปะเพื่อกล่อมเกลาจิตใจของเด็กใน 3 จังหวัดและกระตุ้นจิตสำนึกในการอนุรักษ์ป่าเกือบหลงเชื่อบริษัทที่ใช้ชื่อว่า Top TV News ซึ่งเสนอให้โอนเงินเพื่อขอสำเนาเทปรายการของไทย PBS
เป็นการเบียดเบียนนักข่าวด้วยกันนะ บอก เห็นนายอยู่ในทีวีบอกนะบอกว่าใช่ออกทีวีนะนี่มีเบอร์
ด้วยเงินตั้งแต่ 500 ถึง 1,500 บาท
เลขที่บัญชีเรียบร้อยนะอ้างที่บัญชี
แต่ก็ได้รับการท้วงติ่งจากลูกสาวและเพื่อน
ก็ไปตรวจสอบ 084
จึงตัดสินใจโทรศัพท์มาสอบถามคณะทำงานของไทย PBS
972
จนพบว่าการบริการส่วนนี้ทางไทย PBS ไม่มีส่วนรู้เห็นและไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้
ถ้าประเทศไทยมีคนอย่างนี้องค์กรอย่างนี้กลุ่มอย่างนี้ซึ่งจริงๆก็จะปรากฏภาพข่าวทางทีวีบ่อยๆว่ามีการ สั่งให้โอนเงินผ่านตรงโน้นตรงนี้นะเงินคุณติดตรงนู้นตรงนี้มันก็มีกรณีตัวอย่างอยู่นะ แล้วก็ต่อไปนี้จะไม่ประมาทแล้วนะทำอะไรก็ต้องเช็คข้อมูลให้ มันมายังไงไปยังไงเนาะทะเบียน3 บาทปกติ
กลยุทธ์ที่คนกลุ่มนี้นำมาใช้แอบอ้างคือการทำหนังสืออย่างเป็นทางการเพื่อแนะนำตัวองค์กรโดยระบุที่อยู่อย่างชัดเจนในตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีนายชัยณรงค์เพชรเขียวเป็นผู้บริหาร
อะไรเลย เบอร์โทรศัพท์นี้เข้าไปเอาไปได้ยังไง มันมีรายการเข้าไปเดินป่าอะไรเหนื่อยรู้เห็นรู้
และพยายามชักจูงให้ยอมจ่ายเงินด้วยการระบุถึงความสำคัญของคนที่ตกเป็นข่าวโดยเฉพาะข่าวในเชิงบวกซึ่งมีผู้ตกเป็นเหยื่อแล้วหลายราย
บางทีมันเป็นความดีใจเราก็หลงกลไปนะแต่แท้ที่จริงแล้วเป็นพวก18มงกุฎประมาณนี้นะ แต่นี้ก็ไม่รู้นะเพราะไม่รู้จักโดยส่วนตัวในท็อปทีวีนิวก็ไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำไป นะเพิ่งมารู้จากตรงนี้นะ เห็นนั้นเห็นจะได้เรื่องก็
ก่อนหน้านี้ทางไทย PBS และสถานีข่าวหลายแห่งพยายามที่จะเข้าไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่พบว่าบริษัท
รูปแบบนะ
Top TV News เป็นบริษัทที่จดทะเบียนการค้าตามกฎหมายลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ต้องการนำเทปรายการต่างๆมาใช้เพื่อฟ้องร้องซึ่งการก๊อปปี้รายการหรือข่าวเพื่อนำมาจำหน่าย
นั่นแหละเป็นไปเรื่อง เป็นการเบียดเบียนนักข่าวด้วยกันนะ
ถือว่าผิดกฎหมายลิขสิทธิ์มาตราที่ 31 ที่ระบุว่า
เห็นนายอยู่ในทีวีบอกนะบอกว่าใช่ออกทีวีนะ
ผู้ใดรู้อยู่แล้วหรือมีเหตุอันควรรู้ว่างานใดได้ทำขึ้นโดยละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นเพื่อหากำไรให้ถือว่าผู้นั้นกระทำการละเมิดลิขสิทธิ์ซึ่งระหว่างโทษปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาท
แล้วก็อีกหลายคน TICHILA แล้วนะก่อนหน้านั้น มาที่ นี่ มีเบอร์ เลขที่บัญชีเรียบร้อยนะอ้างที่
TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS
ก็ไปตรวจสอบเลขที่บัญชีด้วย
รายงาน
มันเข้ามานะเข้าไปเดินป่าเดินอะไรเหนื่อยรู้เห็นรู้